เรามาดูกัน เห็นหน้าหนูไหมเห็นหน้าหนูไหมน้องอู้ทำปากก็โต
อื
โอ
ม้
เห็นหน้าหนูไหมดูสิ
ปากหน้าหนูสวยนะคะ
ดูสิอืมจมูกเป็นจมูกเลยนะ ดูปากเต็มเลยเห็นไหม
ปากอิ่มเลยอื
เออปากอิ่มมากอ่ะ
ม
พ่อเห็นลูกยัง
เห็นแล้ว
ดูนิ่งเงียบเลย
ปากเป็นภูเลย
เออ ปากเหมือนใครอ่ะ
เหมือนคุณพ่อละมั้งคะน่าจะเหมือนพ่อ
เออ เหมือนพ่อเหมือนพ่อ ใช่ เห็นด้วยอืม
อืมตาน่าจะเหมือนคุณพ่อตาใหญ่
เออ เนาะ
อืม
ตายละทำไมปีเหมือนพ่อหมดเลยล่ะลูก เอาตรงไหนเหมือนแม่บ้างลูก
ไม่รู้จะเปลี่ยนไหมเนาะ
อืม โอ้ยเด็กเปลี่ยนเรื่อยๆเลยนะ ลูกหมอนี่มันเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะ
อืม ราคามาเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย เปลี่ยนเป็นพ่อเป็นแม่ตามภาษานั่นมือเธอ
อืม
เอามือขึ้นมาโชว์เห็นไหม
อ๋อครบนะครบ
นิ้วเรียวๆนี่อูมนะเนี่ยดูสิ
เออนิ้วโอม
เออ ใช่ นิ้วเธออูมอยู่นะ
อื
อืม
ม
เห็นชัดๆ
ช่วงนี้เขาดูดนิ้วได้เองอะไรเองสำลักอะไรยังไงก็ปกติของเขาแล้ว
ใช่ เขาก็จะมีสำลัก มีสะอึก
พร้อมหมดแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง อืม ตอนนี้คือเหลือให้ตัวเองตัวโตๆเท่านั้นเอง
อื
อืม
ม
นะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
กะว่า ตอนออกนี่สองจุดแปดกรัม กิโลสอง
ลุ้น ลุ้นเอาเพราะว่าหมอว่า
เอ้ย มันไม่น่าจะเกินสาม
เออ ไม่เกิน ไม่น่าเกิน เพราะว่าตอนนี้มันดู มันดูตัวเล็กไปนิดนึง
ตัวเล็ก
อืม ใช่ อาจจะต้องโดบ
อ๋อใช่ไหม
อืม
หนูกลัวออกยากไง หนูก็เลยพยายามแบบว่า